ไม่รู้ราคา ไม่รู้แท้ไหม หลายๆคนก็เจอปัญหานี้ ถ้าท่านมาหาผมปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้น ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ปัญหาของคนที่มีพระเนี่ยปัญหามีอยู่สองปัญหาคือยังไม่รู้ว่าพระของท่านแท้หรือไม่แท้ไม่รู้ปุ๊บเนี่ยถ้าท่านมีความรู้ความสามารถด้านโซเชียลก็คือมีเล่นไลน์ นะครับอ่า Facebook เนี่ยผมไม่ได้ตอบต้องบอกก่อนว่าเนื่องจาก Facebook เนี่ยถ้าเราตอบข้อความเยอะๆเนี่ยช่องแชทมันจะใช้ไม่ได้เราก็เลยให้ท่านเนี่ยส่งรูปไปที่ ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้น T O N E แปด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  ใส่ at sign ข้างหน้าปัญหาต่อไปคือเพื่อนๆสมาชิกบางคนส่งหน้าส่งหลังส่งหน้าส่งหลังส่งหน้าส่งหลังส่งมาทิ้ง สองถึงสามร้อย ภาพเวลาส่งมา สองถึงสามร้อย ภาพเวลาผมเห็นปุ๊บเนี่ยคนนี้ส่งสองร้อยข้อความสองร้อยภาพเนี่ยผมเนี่ย ดูผ่านเฉยๆจะไม่เปิดเข้าไปดูเพราะว่าถ้าเปิดเข้าไปดูมันจะมันจะหมุนแบบนี้แต่ถ้าผมสนใจองค์ไหนปุ๊บผมจะค่อยจะกดเข้าไปดูแล้วสอบถามท่านมันก็มีบางคนนะครับบางลูกค้าบางท่านเขาก็บอกโอ้โหเนี่ยไม่อ่านเลย ไม่อ่านข้อความเลยไม่อ่านไลน์เลยส่งมาตั้งนานแล้วลองมาดูปัญหาผมบ้าง พอผมถูกใจพระคุณนะแบบเพิ่งส่งมาเลยเนี่ยส่งมาประมาณหนึ่งนาทีที่แล้วพอผมทักกลับไป ว่า โอเคครับผมสนใจครับขอเบอร์โทรครับ เงียบ เนอะไหมโอเคครับผมอยากเช่าพระท่านครับ ให้เท่าไหร่ล่ะอ่าอย่างนี้ได้ไหมอย่างงู้นได้ไหมคืออย่างนี้ ผมไม่อยากเช่าแต่ผมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมยังไม่เห็นองค์จริงผมนำเสนอราคาไม่ได้เพราะอะไรเพราะผมยังไม่รู้ว่าพระท่านแท้หรือเปล่าเห็นแค่รูปเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าแท้หรือไม่แท้นะ ถูกไหมบางทีบางคนบางท่านเอามาปุ๊บโอ้โหดูในรูปเนี่ยเฮ้ยโอ้โหน่าสนใจเลยพอมาเสร็จไม่แท้ ผมเองเนี่ยต้องบอกก่อนว่า คุณมีปัญหาผมก็มีปัญหานะครับปัญหาของผมคือเวลาท่านมาแล้วพระไม่แท้สองบางท่านถ่ายรูปเนี่ยถ่ายแล้วมันไม่ชัดเนอะไหมเอาอย่างนี้ผมจะบอกแนะนำให้ถ้าท่านมีพระใช่ไหมครับท่านวางเรียงๆกันเยอะๆเลยแล้วท่านก็ถ่ายเชะมาเลย ถ้าผมสนใจผมผมติดต่อกลับแน่นอนอันนั้นคือการสนใจผมนะครับอ่ะต่อไปเวลามาถึงแล้วนะครับและผมเชื่อว่าหลายๆที่ก็มีเจอปัญหานี้ หลายๆคนก็เจอปัญหานี้ สมาชิกหลายๆคนคงจะเจอปัญหาไม่ใช่เฉพาะกับผมนะ ผมว่าเวลาท่านไปขายเซียนท่านไหนก็แล้วแต่หรือว่าคนที่รับซื้อพระ ปัญหาที่ท่านจะเจอคือ ไม่รู้ราคา ไม่รู้แท้ไหม ถ้าท่านมาหาผมปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นไม่รู้แท้ไหมถ้าท่านมาหาผมปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นเพราะอะไรครับเพราะว่าเวลาผมดูปุ๊บผมนำเสนอราคาให้ท่านได้นะครับโอเค ท่านอยากได้ราคาที่สูงสุดผมเข้าใจ แต่ท่านต้องเข้าใจก่อนนะว่าผมไม่ได้อยากได้ราคาที่ต่ำสุดนะ ผมไม่ใช่จำพวกที่ซื้อถูกแล้วขายแพงนะ ถูกไหมผมซื้อในราคายุติธรรม ยุติธรรมคืออะไร ยุติธรรมคือผมนำเสนอราคานี้ ท่านพอใจท่านขายผมท่านไม่พอใจท่านไม่ต้องขายผม และอีกสิ่งหนึ่งถ้าท่านกลัวโดนเซียนหรือกดราคา ผมแนะนำ อันนี้แก้ปัญหาให้ท่านครับแก้ปัญหายังไงรู้ไหม ท่านออกใบ cer กับผมนะตรวจสอบพระแบบ cer ประกันราคา ง่ายไหม ท่านออกบัตรนะท่านเอาพระนะท่านไม่รู้นะ ไม่รู้พระอะไร ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ท่านออก cer ประกันราคาเลย แบบโกแบบประเมินราคาผมซื้อจริง ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไปกดราคาคุณ ไม่ต้องกลัวการกดราคาของเซียนเพราะมันมีการประเมินราคาเกิดขึ้นแล้วปัญหาของคนมีพระคือหนึ่งเลยกลัวไม่รู้ราคาไม่รู้แท้เก๊ อยากได้ราคาที่สูงสุดนะครับแล้วก็กลัวโดนกดราคาอันนี้คือปัญหาของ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 คนที่มีพระแต่มากับผมเนี่ยปัญหาเหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้นเพราะผมมีการแก้ปัญหาให้ท่านนะครับแล้วบอกเพื่อนๆสมาชิกนะ เวลาเราเอาพระมาเนี่ยมาตามขั้นตอน ตามขั้นตอนนี่คืออะไรตอนนี้บริษัทพระเครื่องเมืองไทยของผมเนี่ยที่อาคาร t_amulet เซ็นเตอร์เนี่ยอยู่ถนนกาญจนาเนี่ยนะครับ จันทร์ถึงเสาร์เนี่ยท่านสามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะครับตั้งแต่เที่ยงถึงหกโมงเย็นนะครับอันนี้ walk in นะถ้ามีพระแล้วส่งไม่เป็นอะไรไม่เป็นก็ walk in เข้ามาแต่ถ้าส่งไลน์ได้ส่งไลน์มาก่อนส่งไลน์มาก่อนว่าเอ้ยแบบนี้ขายได้ไหม แบบนี้เล่นไหมแบบนี้แท้ไหมถ้ามีการติดต่อจากแอดมิน นะครับไม่ว่าจะเป็นแอดมิน A แอดมิน J แอดมิน B ถ้าติดต่อกลับไปนั่นแหละแสดงว่าพระท่านอ่ะมีเข้าเขาว่าน่าจะ ขายได้แต่ไม่ได้ยืนยันว่าพระท่านจะแท้นะมันต้องดูตัวจริงการนำเสนอราคาผ่านออนไลน์มันนำเสนอไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่เห็นตัวจริงนะครับเพราะนั้นเนี่ยเพื่อนๆสมาชิกครับปัญหานี้จะหมดไปถ้าท่านใช้บริการกับบริษัทพระเครื่องเมืองไทย t_amulet เซ็นเตอร์ by โทนบางแคแล้วเจอกันครับ
เพราะเราคือมืออาชีพ เราจะสร้างมูลค่าสิ่งเหล่านี้ให้แก่คุณ เพียงแค่คุณสนใจออกบัตรรับรองพระแท้ พระเครื่องและวัตถุมงคลของคุณจะไม่เป็นแค่ของเก่าที่ไร้ค่า แต่จะมีมูลค่าและราคาซื้อขายที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนิยม บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ถูกทาง มาตรฐาน สากลนิยม